สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องออนอีกแล้วที่ MongKOLCARCENTER สาขาหัวเรืออีกแล้วค่ะ วันนี้เอารถกระบะมาฝากนะ ใครที่กำลังหากระบะปีใหม่ เลขไมล์น้อย สภาพดีๆ วิ่งมาไม่เยอะ คันนี้เหมาะมากๆเลย กับตัว REVO 2.4 Z Edition เกียร์ธรรมดาปี 2024 ค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะ รถปี 2024 สภาพใหม่ๆเลย คันนี้ใครที่กำลังหารถที่บอกว่าอยากจะได้รถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยมากๆตรงรุ่นนี้ เพราะว่าวิ่งมาเพียงแค่ 12,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2014 นะบล็อกเครื่องเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมสภาพดีเกียร์สมบูรณ์นะคะ ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานและได้ในส่วนของรถที่ปีใหม่มากๆนะคะ เลขไมล์วิ่งมาไม่เยอะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในเพิ่มเติมเลย ตัวนี้เป็นตัวกระบะตัวเตี้ยนะคะ ตัว Z Edition ปี 2024 กับ REVO Smart Cab นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวบล็อกเครื่อง 2.4 นะ ใครที่กำลังหาแบบว่าเครื่องไม่ใหญ่มาก ตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ รถใหม่ป้ายแดง 699,000 บาท วันนี้จะดีกว่าไหม ถ้าเราประหยัดในกระเป๋าได้มากกว่า 200,000 บาทกับเจ้าคันนี้นะคะ 479,000 บาทเท่านั้นนะ รถปี 2014 ใช้มาน้อย เดี๋ยวให้ตากล้องเราแพนดูด้านในให้เพิ่มเติมเลยนะคะ ตัวนี้เองในส่วนของเบาะหลังนะ ลูกค้าดูเบาะหลังยังไม่แกะนะคะมาแบบไหนนำเสนอแบบนั้น รถคันนี้สภาพนี้กริบๆแบบนี้เพิ่งเข้ามาจอดที่สาขาเลยนะคะ ได้เกียร์ธรรมดานะคะ ได้เกียร์ธรรมดาได้ในส่วนของตัวรถที่ปีใหม่สภาพดีสุดๆเลยนะคะ ตัวในส่วนของภายในยังเนียนยังกริบนะคะ ไม่มีเบาะขาดหรือว่ายุบย้วยเลยลูกค้าค่ะใหม่มากๆ อยากให้กล้องได้รับกลิ่นมากกลิ่นใหม่ยังอยู่นะสำหรับตัวนี้เองใช้มาน้อยรถสภาพดีและได้รถปีใหม่ 2024 แบบนี้เดี๋ยวออนแอนพาไปดูในส่วนของด้านหลังเพิ่มเติมด้วยนะคะตัวด้านหลังของตัวเขาคันนี้ได้สีขาว อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงาเพิ่มเติมนะ แต่ว่าสภาพกริบมากๆเลยนะ Revo ไม่ต้องพูดเยอะดูความสวยเลยลูกค้านี่ ด้านหลังใช้งานมาไม่เยอะใช้มาน้อยสภาพดีสุดๆคันนี้นะคะ ปีก็ใหม่เลขไมล์ก็น้อยสภาพดีเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวด้านในกันด้วยนะคะนี่นะคะ สภาพดีๆ แบบนี้รีบเลยค่ะ รีบโทรหาเลยนะ ปี 2024 ขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันด้วย โอ้โหพี่นะคะ โปรโมชั่นนี้ราคานี้ไม่รีบก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะคะ เลขไมล์ 12,735 กิโลรถปี 2024 ปีนี้ 25 ก็ปีเดียวเท่านั้นเองนะคะ วิ่งมาไม่หนักใช้มาไม่หนักสภาพดีๆ โปรโมชั่นคุ้มๆเลยพี่ 479,000 เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องแถมเพิ่มเติมอีก โอ้โห คันนี้บอกเลยไม่มีที่ติตัวโฉม Entry นะคะ ตัวนี้ได้โฉมตัว Entry จัดไฟแนนซ์ได้นะ ใครที่สนใจจะจัดแนนหรือจบสดมีเล่มพร้อมโอนเข้ามาคุยกันหน้างานหน้าบ้านได้ หรือจะโทรหาก็ได้ 061-541-5387 นะคะ Revo Z Edition โฉมหน้าใหม่ๆนะคะ ปีน้อยๆนะคะ สภาพดีๆ คันนี้เลยนะคะได้ในส่วนของตัวรถที่สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ สภาพสวยๆเนี่ยในส่วนของของเหลวเราจะเปลี่ยนถ่ายก่อนส่งมอบเช็คให้ตลอดนะคะ ดูในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คตลอดไม่มีขาดนะ ก่อนส่งมอบหนูเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนนะคะ เช็คความพร้อมให้ก่อนถึงมือลูกค้าอยู่แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้บอกเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่เข้ามาแล้วสวยสดสุดๆเลยตัว Revo 2.4 Z Edition เกียร์ธรรมดาปี 2024 นะ ราคา 479,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนงวดเบาๆ เริ่มต้น 7,900 บาท จัดได้ยาวๆเลยนะ 7 ปี 84 งวด ใครสนใจโทรหาออนที่เบอร์ 061 541 5387 Revo 2.4 Z Edition ไมล์ 12,000 โลค่ะ